บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เชื่อกันว่าทำบุญสร้างถนนหนทาง จะทำให้หนทางชีวิตไม่ลำบาก จะเจอแต่ความสะดวกสบายตลอดเส้นทางชีวิต แม้เจออุปสรรคขวากหนามมากมายขนาดไหน ก็จะข้ามพ้นไปได้ และด้วยบุญนี้จะทำให้เจอหนทางที่ตรง ลัดจะได้หมดกิเลสเข้านิพพานได้โดยง่าย กฐินมหากาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว เพราะบุญคือคุณเครื่องหนุนนำความสุขความสำเร็จในชีวิต ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ทอดกฐินบุญพิเศษ กฐินเพื่อสร้างถนน
其实 Korat 来讲，其实我来过，路过很多次。如果想做功德主席，这个我真的没有想过。时间到，你就要去接他因缘了，就圆满他。每项功德的出现，你不要认为去想可以或者不可以。如果你想要，一定能。最重要一样东西是你用心去修。简单来说，卡丁一年一次，或者现在很靠近卡丁了吗？不过直接 call 那个卡丁，我做主席，希望一起来修这项功德，去圆满它，好不好？难得2025的卡丁在 Korat 啊，与你们相见，沙都。
ร่วมสนับสนุนการก่อสร้างถนนได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี พระธรรมนูญ ธรรมนุสมบัติ เลขบัญชี 489 0 83800 8